ครับสวัสดีครับนี่ครับ เป็นโรงทานของ พี่น้อง FC กับสไตล์ธนากรพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงรับประทานนะฮะรับประทานกันนะฮะจะเป็นด้านผลไม้มีกะทิ
เข้ามาแล้วนะครับ มาสาธุบุญด้วยกันนะครับเนาะ คือนะครับทีมงานญาติของสไตล์ธนากรนะครับนะ
นะฮะของคุณธนากรประดาขนมเค้ก
ทีมงานญาติของสไตล์ธนากรนะครับที่เข้ามาแล้ว
นะด้านนี้ก็ขนมหวานนะครับขนมหวาน
นะครับได้เห็นนะครับนะ
ขนมหวานตัดไม่หยุดไม่ได้
มีเยอะแยะเลยนะครับเนาะทำหมี่กะทิลงแล้วก็
แถวยาวเลยพี่น้องต่อแถวเข้ามาเลย
ขนมเค้กนะครับ
นะฮะต่อแถวเข้ามาเลยจะได้ขนมหวานด้านนู้นเป็นผลไม้หลักผลไม้รวม
ครับเนาะขนมเค้ก เค้กนะครับ อันนี้ก็คือ
นะ หน้านี้
หมี่กะทินะครับที่ แอดได้ทำ
ด้านนู้นนะครับผลไม้รวมนะครับผลไม้รวม
เป็นโรงทานเนาะพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โหนะครับเนาะ เยอะแยะเลยนะครับนะ หมี่กะทิของสไตล์ธนากรนะครับ
ของคุณธนากรบุญเขื่อนนะครับในด้านกะทิ
สาธุบุญด้วยนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ
ลูกชาย ท่านประธานอสมเก่านะครับ
นี่นะครับ
ด้านนู้นนะครับด้านนู้นเลยไอ
มืดมืด มืดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ศครีมรอสักครู่นะครับไอศครีมนะฮะกำลังลาที่ลงไว้เลย นะฮะไอศครีมรอสักครู่ นะครับไอศครีมรอสักครู่ขนมหวานครับทางนี้เลยนะครับขนมหวานนะฮะ
นี่นะครับนะ
ขนมหวานรับทางนี้เลยนะไอศครีมรอสักครู่นะฮะสถานที่ตอนนี้เนืองแน่นไปด้วยโรงทาน
ขนมเค้กนะครับเนาะพี่น้องเด้อนะครับ มีกะทิขนมเค้กนะครับนะ
เอาพี่น้องที่นั่งอยู่นั่นนะฮะตรงขอบสลาเก่าได้นะเดี๋ยวไม่ได้ทานอะไรก็เชิญเลยครับตอนนี้ ของหวาน
นี่นะครับมีกะทิ วันนี้ทานมาเยอะแยะ
ผมพูดกินทีหลังก็ได้ คนเพราะว่าหวาน
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตนะครับท่านที่ทานอาหารแล้วนะครับจะเป็นกล่องหรือเป็นโฟมเป็นถ้วยเป็นช้อน
ด้วยกันเด้อ มีหลายอย่างนะครับเนาะ
ขอความร่วมมือสักนิดเดียวไม่เอามากก็ได้นิดเดียวนะครับเอาลงไปทิ้งอยู่ที่ ถุงขยะดำนะครับจะมีวางไว้เป็นจุดๆตอนนี้คุณธนากรก็กำลังไลฟ์สดนะฮะให้พี่น้องได้ชม
สวัสดีครับเนี่ยสาธุ
ทั่วประเทศเลย
พี่น้องเด้อ
นะฮะคุณธนากรกำลังไลฟ์สดอยู่ธนากรบุญเขื่อน
พี่น้อง สไตล์ธนากรกับ FC เนาะพี่น้องเนาะ
นะฮะกำลังไลฟ์สดอยู่เราจะพูดทีมกำลังลงนะครับไอศกรีมกำลังลงขนมหวานนะครับด้านนี้นะฮะท่านที่ยังไม่ทันได้นะฮะก็มาเรื่อยๆนะฮะ
บรรยากาศที่
ไม่อิ่มเข้ามาเลยนะฮะเข้ามาเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ผมพูดไปก่อน
หน้าวัดนะครับ ที่วัดนะครับนะพี่น้องเด้อ มาเยอะนะครับนะ
ให้อาจารย์สุทัศน์
เต็มวัดเลยนะครับนะ
ให้อาจารย์สุทัศน์เล่นก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นตามก็ต้องช่วย ขาดไม่ได้นะครับเสียงขาดไม่ได้ ถ้าขาดเสียงนี่จะขาดใจ นะครับไม่ทราบว่าท่านนายกกลับไปหรือยังก็ยังไม่ทันไป
ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับสาธุครับสาธุทุกท่านนะครับที่นะครับให้
ในด้านถ้วยนะฮะถ้วยพลาสติกหรือเป็นโฟมอาหารนะครับกรุณาเก็บใส่ถุงดำที่ผูกไว้ตามเต็นท์นะครับ
พี่น้อง
กรุณาช่วยหน่อย
บ้าน
ร่วมกันท่านร่วมมือกัน
นะ
นะฮะท่านทานแล้วก็เก็บใส่ถุงดำนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทางวัด
ตัวเราไป
เขาจัดเก็บไปเองนะฮะกรุณาช่วยนิดนึงท่านที่ทานแล้วนะฮะจะเป็นโฟมเป็นถ้วยหรือเป็นช้อน
บ้าน
หรือเป็นอะไรก็ดีก็ช่วยเอา
วันนี้เราก็ได้
ใส่ถุงดำให้ด้วยหน่อยนะครับตอนนี้ผมจะเชิญ ถึงทีผมบ้างนะครับกระเป๋าเท่าไหร่ทีครับ
นะครับแป๊บเดียวนะครับมาวางไม่ถึง10
ครับ
นาทีนะครับจะหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับท่านจักรนมเพชรทอง
นะครับ มีกะทินะครับนะ
นะครับตอนนี้ของหวาน <laughs> ของหวานของ ทางด้านนะครับ ครูต้านะครับหัวหน้าเกียงทัศนี
มีทั้งของหวานของคาวนะครับเยอะแยะเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็น
นะครับครูแจ๋วบุษพร ทางด้าน
นะครับไอติมไม่ว่าจะเป็นขนมจีนไม่ว่าจะเป็นหมี่กะทิไม่ว่าจะเป็น
รองปลัดนัทพัฒน์นะครับ รองเอสนะครับครับก็
น้ำแข็งใสนะครับนะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับนะ
ดูแลทางของหวานนะครับ
มีเยอะแยะเลยนะครับนะ
กินหวานกินแซ่บๆก็มีแห้งแล้วกับขางรถ <laughs> พอใหญ่สงัด ดูอยู่ข้างๆก็เป็นไอศครีมนะครับเป็นไอศครีม
นี่นะครับ ทีมงานของ สไตล์ธนากรนะครับนะ
นะครับแล้วก็
ครับครับนี่คือโรงทานของพี่น้องด้วยนะครับพี่น้องทุกๆท่านเลย
นะครับมีกะทินะครับ มีกะทิ
ครับ
นะครับ ทางด้าน มีกะทิของคุณธนากรบุญเครื่องนะครับของทางด้านคุณสุภัตตาพันคำนะครับทางด้าน รจรินนะครับนี่ดูแลนะครับส่วนของหวานน้ำแข็งสดนะครับของหวานน้ำแข็งสดนี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวกินของฝากกันนะพี่น้องนะ ขอสวยหนึ่งเด้อ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องครับ
นี่
อร่อยนะความอร่อยเอามาวางไว้อยู่ที่นี่นะครับจากของ รายการคุณปัญญานี่ถือว่าอาหารแต่ละมื้อนี่เอา มาลงที่วัดใหม่อภวันบ้านว่านทั้งหมดเลยนะครับนั่นตอนนี้ท่าน ช่างพนมขอเบิ้ลนะครับแซ่บครับกินแล้วหวานๆนี่ก็มีแห้งที่นะครับ น้ำของหวานน้ำแข็งสดๆนะครับเก็บน้ำแข็งนะครับทีมงานของคุณครูสิริรัตน์นะครับของเรานะครับพี่น้องครับนั่นอยู่น้ำกินครับเบิ้งแล้วครับ ดูแล้วนายกบอกว่าปีหน้านี่ก็สิขยายโรงทานให้กว้างขวางนะครับ ครับพี่น้องบ้านเคียนนะครับพี่น้องบ้านเคียน50 บาทลูกหลานนี่ละอันเนี่ยเจ้าพ่อนี่ก็ไม่ใช่ เขียว <laughs> ลูกหลานไม่ใช่เขียว <laughs> ครับ50 บาทก็จะได้เอาไปลงไปในตู้นะครับนี่ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับโรงทานขณะนี้ของคุณมณีชาติธารบูลนะครับพร้อมกับลูกหลานนะครับขนมเส้นน้ำยานะครับเหลืออีกไม่มากทั้งน้ำยาป่าทั้งน้ำยากะทิพร้อมน้ำหวาน <laughs> โอ้กินขนมแล้วกินน้ำไปพร้อม แล้วก็น้ำปีนี้นะครับพระครูสุธนทศีลาภิรมนะครับก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอโนนสุวรรณนะครับให้น้ำมาหลายขวดเหมือนกันนะครับท่านคุณครูพิเกตที่รักอีกนะครับพี่น้องของเรานะครับก็หลายๆนะครับเพราะฉะนั้นน้ำทุกวันนี้ไม่มีน้ำถังไม่มีเอาแก้วไปตักจากคูลเลอร์ไม่มีนะครับมีแต่น้ำขวดนะครับคนละขวดคนละขวดคนละขวดแต่พระครูบอกว่าเวลากินเขาเอาไปเรากินในรถขวดนะครับเพราะฉะนั้นครับแบบนี้นะครับมาเห็นแล้วโรงทานนะครับแมงสิคนสิหลายปันไหลแมงปันไดเข้าแถวกันนะครับตอนนี้นะครับโรงงานมีกะทิ <laughs> โรงงานมีกะทินะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้าน นานี้ทางด้านนานุ่นการลุนนุการกุลนาจิมรจรินนะครับ กำลังดูแลมีกะทินะครับโดยทีมงานของคุณธนากรบุญเรืองพ่อใหญ่กนกสังแม่ใหญ่คำกองนี่แหละครับครับเพราะฉะนั้นกับพี่น้องเอ้ยนะครับบุญกุศลเฮาได้เด้อบุญมีอีหลีอย่าว่าบ่มีเด้อนี่นะครับบุญก็คือความสุขของเฮานี่แหละครับ ท่านปลัดพร้อมพงษ์หอมกลิ่นคุณรจนินนะครับ
สวัสดีครับ
พงศรีนะครับพร้อมกับทีมงานเบิดไปแล้วครับปิดโรงงาน
อันนี
ปิดโรง้งานปิดโรงงานหมดแล้วนะครับ
ป้าบ้านนอกนะครับช่องป้าบ้านนอกนะครับ
เอากำไรคืนบุญกุศลได้ไปเรียบร้อย
อย่าลืมนะครับ ช่องป้าบ้านนอกมาจากที่
นะครับมาเลยครับพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆนะครับน้ำแข็งเกล็ดนะครับซ้ำน้ำแข็งใสของเฮานี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับบางคนน้ำแข็งใสน้ำแข็งอยู่นี่ละ
นอร์เวย์
<laughs> น้ำแข็งอยู่นี่แหละครับพี่น้องได้กินนางยูกินยิ้มกินเต็มอยู่นะครับมื้อนี้จะทางธนาคารกรุงไทย
ครับมาดูนะครับเนาะ
นะครับได้ส่งตัวแทนนะครับ
มีอะไรบ้างนะครับสำหรับ
คุณจุ๋ม
อันนี้ขนมจีนน้ำยานะครับ
<laughs> คุณจุ๋มนี่เป็นตัวแทนของธนาคารกรุงไทยนะครับเวลามีอย่างก็ติดต่อได้
ของ หนูตันนะครับอันนี้เนาะ
ลำเทือก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องการเงินนะครับลำเทือ
อันนี้ส้มตำ
หลายๆอย่างอยู่ได้อาศัยนะครับคุณจุ๋มของเฮานี่แหละครับเบิ่งดูแลกับพี่กับน้องได้หลายอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ผู้ใดเนี่ย นะครับเนาะ เบิดแล้ว
ปีนี้ ท่านผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาลำปลายมาศได้มอบหมายให้คุณจุ๋ม <laughs> มาเป็นผู้นับเงินอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ครับเมื่อนี้ก็ได้รับความปีนี้ได้รับความกรุณาจากผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาลำปลายมาศจากนั้นก็ทางด้านพระครูทางด้านนายกทางด้านกำนันทางด้านผู้ใหญ่พี่น้องก็ขอบคุณนะครับกราบขอ้บคุณ
นี่นะครับจะหมดแล วนะครับนะ
คุณจุ๋มนะครับไป
โอ้ นะครับนะ
ให้กับผู้จัดการธนาคารกรุงไทยนะครับปีนี้ก็สิได้ มานับเงินอยู่คือเก่านับเงินกฐินคือเก่าขอบคุณครับส่วนโรงทานนะครับคุณหินคุณโบปิดโรงงานไปแล้วไก่ทอด101อาจารย์บอกว่า101เจ็ดย่านน้ำ <laughs> ครับเอาปิดไปแล้วนะครับของครูแจ๋วครูต้าครับของหัวหน้าเยี่ยมทัศนีนะครับของ ทางด้าน เสร็จเรียบร้อยปิดบัญชีไปอีกแล้วปิดโรงงานไปแล้วเสร็จแล้วครับ โอ้ทันใจ นะครับเหลืออยู่ ทางด้านไอศครีมด้วยครับ
เดี๋ยวตอน บ่าย 3นะครับพี่น้องเด้อ
ท่าน มาไอติมก็กินไอติมจะติมหลอดก็มี
บ่าย 3โมงนะครับเดี๋ยวจะแห่ นะครับจะแห่กฐินเด้อพี่น้องเนาะ
นะครับ ท่านรอง
จะแห่กฐินนะครับบ่าย3 โมงเด้อพี่น้องเด้อ
เอ็กนะครับรองปลัดนะครับ ควบคุมดูแล
ถ่ายทอดสด
เสร็จเรียบร้อยได้รับบุญได้รับกุศลกันเต็มที่นะครับวันนี้ตอนนี้ยูทูบเบอร์ธนากรนะครับอย่าลืมนะครับคนในโลกของในกองกำลังถ่ายยูทูบเบอร์ลุยกะทินะครับตอนนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆอยู่นะครับส่วนทางด้าน
นะครับเนาะ หาพูดเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ
โรงทานของทางด้านของ คุณครูศิลานะครับของคุณสุดารัตน์ของคุณธนวัฒน์นะครับกับ
นี่แหละบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ บุรีรัมย์นะครับอำเภอเลยมาศนะครับนะที่บ้านว่านนะครับตำบลพุทธาสนะครับน้องพี่น้องเนาะ
ของหวานเย็นๆนะครับ ดำเนินการอยู่นะครับส่วนของด้าน
นี่แหละคือโรงทานที่เรามาทำบุญนะครับนะทำบุญกฐิน
คุณมะลิชาพาราบูลนะครับ คุณมะ
นะครับ
<laughs> คุณมะนะครับ กับทีมงานนะครับกับขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับก็ให้กับพี่ให้น้องหมดครับทุกอย่างหมดแน่นอนนะครับพี่น้องของเข้าอยู่กินไปเรียบร้อยนะครับ
ก็จะเบิดนะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวก็จะเบิดละ
ไก่ย่าง ไก่ทอด101นะครับคุณหินคุณโบคุณเพชรประภานะครับพร้อมกับ
ครับ นะครับก็ นี่คือแห่กฐิน อันนี้กฐินของพี่น้องแฟนคลับรองกับสไตล์ธนากรนะครับ ต้นกฐินอยู่นู่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ต้อนรับต้นกฐินกันเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ อ๋ออยากเข้ากล้องบ่อ๋อเนี่ย นะครับตอนนี้อปพลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นนางรำนะครับเนาะ อ๋อ อ๋อ คนละบ่อจ้ะ อ๋อกรมการปกครอง อันนี้คือ วิถีชีวิตนะครับของ นะครับอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้ามาเบื้องนอกครับเนาะนี่คือประเพณีอีกประเพณีหนึ่งนะครับคือบุญกฐินเนาะพี่น้องเนาะคือบุญกฐินก็ได้นะครับ มาถ่ายทอดให้พี่น้องดูนะครับก็มีกองกฐินของสไตล์ธนากรกับพี่น้องแฟนคลับอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นพ่อได้จดไว้อยู่นะครับได้ถือไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ นะครับนะตอนนี้มาถึงบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลย บ่ได้ถ่ายนะครับเพิ่งมานะครับเนาะเฮ็ดต้นกฐินแล้วบ่หัดกับพี่น้องโอนเงินมาให้ นะครับ บุญนั่นก็ขอให้ พี่น้องนะครับประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับนะขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนทุกผู้ทุกท่านนะครับเด้อ นี่ก็เป็น ประเพณีอีสานอีกประเพณีหนึ่งเนาะ นางรำก็มีแต่ผู้สวยๆเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ พ่อก็ถือ ต้นกฐินนะครับ สำหรับ FC ของสไตล์ธนากรนะครับ นี่คือพ่อถือให้นะครับ แห่ต้นกฐินนะครับพี่น้องเด้อ ตรงนั้นก็จะเข้าประตูของวัดนะครับตรงนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นางรำกับใส่ชุดสีฟ้านะครับ ผ้าถุงนะครับ หัวแดงตีนแดงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับวัฒนธรรมของคนอีสานเนาะอีสานใต้นะครับเนาะ นะครับ ประเพณีบ้านของสไตล์ธนากรเองเด้อพี่น้องนะครับเนาะนี่แหละคือหมู่บ้านที่แอดนะครับได้กำเนิดอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วท่านจะได้มีความสุขนะครับนะที่เห็นประเพณีอีสานบ้านเราเนาะ นะครับนั่นนี่แหละคือบ้านของสไตล์ธนากรนะครับ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนเลยนะครับเนาะ นะครับมีแต่ พี่ๆป้าๆน้าอานะครับที่มาร่วมงาน กันทุกๆวันแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็เป็นประเพณีที่สวยงามนะครับเราจะนะครับรักษาวัฒนธรรมไทยไว้แบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคไหนนะครับของภาคอีสานนะครับก็ นะครับเหมือนกันหมดนะครับเราต้องรักษาประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับที่เราปู่ย่าตายายเรานะครับได้สร้างมานะครับ เราจะไม่ทิ้งวัฒนธรรมเก่าๆนะครับนะที่ บรรพบุรุษเรานะครับได้ นี่นะครับเนาะพี่น้องเด้อ นะครับคือ